ส่งเบอร์ขึ้นมาให้ผมนิดนึงฮะศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด หก แปด สี่ สาม เจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์ สอง เจ็ด หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะครับหรือจะฝากมาเป็นข้อความทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะครับโดยการพิมพ์ G แล้วก็ตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่ สอง เจ็ด หก เก้า เก้า ห้า หรือจะฝากมาทาง inbox นะครับของแฟนเพจรายการก็ได้นะครับเราก็จะมีพี่บัตรฮะโทรไปพูดคุยกันก่อนนะฮะอ่ะมาดูก่อนที่เราจะไปพักกันมีหนึ่งเรื่องที่คุณผู้ฟังส่งเข้ามา จากทาง inbox นะฮะของแฟนเพจ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช the ghost radio นะครับเรื่องนี้ส่งมาบอกว่า จากคุณบันทึกเส้นขอบฟ้านะครับสวัสดีครับพี่แจ๊คขอฝากสักเรื่องนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเป้าหรือว่าผีเป้าฮะไม่รู้ว่าทางอื่นเขาเรียกกันว่ายังไงแต่แถวบ้านผมเนี่ยเขาเรียกกันแบบนี้ครับเอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันนะครับประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วครับผมยังอายุแค่ สิบห้า สิบหก ปีแถวบ้านผมเนี่ยเป็นชนบทครับอยู่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาทำนาข้าวกันครับในนาข้าวก็ปกติครับก็ต้องมีน้ำ ผมและก็พวกเพื่อนก็จะนัดกันไปใส่เบ็ดกันถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่มีอยู่วันหนึ่งครับเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งเนี่ยมันดันไปได้ยินมาว่าทุ่งนาแถวนี้เนี่ย ปลาเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนไปใส่เบ็ดด้วยปลาแถวนั้นก็เลยชุกชุมนะครับผมกับพวกเพื่อนก็เลยคุยกันว่าคืนนี้เนี่ยจะไปใส่เบ็ดกันแถวนั้นผมกับเพื่อนในกลุ่มรวมกันแล้วห้าคนครับ เย็นวันนั้นก็เตรียมของเตรียมอะไรกันเสร็จก็ออกเดินทางกันครับด้วยการปั่นจักรยานเพื่อนอ่า อ๋อเพื่อนเนี่ยนัดกันว่าไม่ถึงที่หมายนะครับไม่เกินอ่ามืดเกินไปนะครับก็เลยออกช่วงประมาณสักห้าโมงเย็น เพราะว่าไกลพอสมควรนะครับพอไปถึงก็เตรียมของเตรียมอะไรแยกย้ายกันใส่เบ็ดครับพอใส่เสร็จเรียบร้อยเหตุการณ์ก็ปกติทุกอย่างได้ปลามาเยอะตามที่คาดเอาไว้จนเวลาล่วงเลยมาประมาณห้าทุ่มนะครับเกือบเกือบเที่ยงคืนเห็นจะได้พวกผมเนี่ยก็ออกไปดูเบ็ดกันตามปกติห้าคนก็จะมีแสงไฟแบตเตอรี่นะครับอยู่ห้าแสงด้วยกันเพราะว่ามากันห้าคนแล้วก็อยู่ห่างกันพอสมควรเพราะว่าแยกย้ายกันไปคนละทางแต่มาแปลกใจตรงที่มีแสงไฟแสงที่หกเพิ่มขึ้นมาใกล้ๆแถวเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มครับ ซึ่งผมก็คิดว่าคงจะเป็นคนอื่นที่มาใส่เบ็ดเหมือนกันกลุ่มพวกผมเนี่ยไม่ติดใจอะไรมากแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งเพื่อนคนที่ผมบอกว่าอยู่ใกล้ๆกับแสงไฟดวงที่หกวิ่งครับวิ่งเร็วมากเหมือนหนีอะไรสักอย่างหนึ่งผมและก็เพื่อนในกลุ่มเนี่ยเหมือนจะมีความคิดตรงกันก็คือเมื่อเห็นเพื่อนวิ่งก็เลยพา อ่าก็เลยพากันเร่งฝีเท้านะครับเพื่อที่จะกลับที่พักนะครับที่เป็นเถียงเถียงนาครับ พอมาถึงที่พักนะครับกันครบทุกคนก็เลยถามเพื่อนคนที่วิ่งเหมือนหนีอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้คำตอบมาว่ามันเห็นแสงไฟส้มๆเป็นดวงไฟกลมๆคล้ายๆเป็นคนจุดตะเกียงทีแรกเลยก็นึกว่าว่าคนแต่พอเข้าไปใกล้ๆในระยะสายตากลับพบว่ามีแต่แสงลอยอยู่ลอยขึ้นขึ้นลงลงผุบผุบโผล่โผล่แล้วก็แต่ละ แล้วก็แถมมีสะเก็ดไฟเล็กๆย้อยลงมานะครับตามทางที่แสงนั้นลอยไปด้วยพอทุกคนในกลุ่มได้ฟังดังนั้นก็เกิดความสงสัยกันแล้วก็ด้วยความที่ยังวัยรุ่นอยู่ด้วยด้วยด้วยแหละนะครับก็เลยไปจับกลุ่มกัน เลยไป อ๋อเลยจับกลุ่ม กันไปทั้งกลุ่มเลยครับไปตรงที่เพื่อนเห็นนั่นแหละครับพอไปถึงที่นั่นก็เห็นจริงๆครับตามที่เพื่อนเล่ามาทุกอย่างเป็นแสงไฟสีส้มๆลอยอยู่มองดูดีๆเนี่ยเหมือนจะเป็นคล้ายหน้าคนด้วยครับพอเห็นแบบนั้นทุกคนก็เลยกลับมาที่พักนอนกันจนถึงเช้าแล้วก็เก็บของกลับบ้านกันพอถึงบ้านเนี่ยก็ถามผู้เฒ่าผู้แก่นะครับว่าไอ้ที่เจอมาเนี่ยคืออะไรแล้วก็ได้คำตอบมาว่ามันคือเป้านะฮะหรือว่าผีเป้าออกหากินของเน่าตอนกลางคืน เอ่อเกิดมาจากของคนที่เล่นมนต์ดำนะครับแล้วก็เลี้ยงไม่ดีหรือไม่ก็ไม่ดูแลต่อนะครับหรือไม่ก็เป็นของที่เอามาไว้ที่นาเพื่อให้ดูแลที่นาของตนเอง ส่วนที่เห็นเป็นหน้าคนก็คือหน้าของเจ้าของคนเลี้ยงนั่นแหละครับเรื่องก็มีประมาณนี้อาจจะไม่น่ากลัวนะครับ แต่อาจจะแปลกสำหรับหลายๆคนขอบคุณครับสำหรับคืนนี้รอฟังเหมือนเดิมครับผมอ่ะขอบคุณมากเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของผีเป้าอันนี้ผมก็เคยได้ยินได้ฟังมาเหมือนกัน ผีเป้าผีโป่งผีปอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อนะครับอยู่ทาง แถบภาคอีสานนะครับซึ่งมีความเชื่อค่อนข้างที่จะ มีวงกว้างพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ทุกวันนี้อย่างที่เมื่อกี้น้องมะนาวก็พูดนะครับแล้วก็เชื่อว่าคนที่อยู่ทางภาคอีสานนี่ก็ก็มีความเชื่อกันคือความเชื่อพวกนี้เนี่ยยังคงยังคงอยู่นะครับยังคงไม่เลือนหายไปจากสังคม ถึงแม้ว่าเทคโนโลยี ของเราทุกวันนี้จะก้าวไกลอาจจะก้าวไกลไปขนาดไหนแต่ความเชื่อพวกนี้ก็ยังคงอยู่กับสังคมไทยไปอีกนานแสนนานครับ ล่าสุดตอนนี้ตีหนึ่งกับอีกประมาณสองนาทีเดี๋ยวเราคงจะไปพักกันสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามฟังเรื่องตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญกันต่อกับ The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้สายต่อไปที่รออยู่ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณไสยคุณผู้ฟังฮะเรื่องของ ให้พี่บัตรส่งข้อมูลชัดๆให้ผมนิดนึงเรื่องของควายธนูครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ของคุณพี่ธนพรครับปัจจุบันนี้อายุห้าสิบปี ส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามฟังเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันครับ
คุณกำลังฟัง The Ghost Radio คลื่นสยอง ของคน รุ่นใหม่
ลมโชยชายคลองมองระบิน อาหารอร่อยราคาถูกจริง ต้องครัวบ้านริมน้ำ ลาดกระบัง สามสิบหก สำรองที่นั่งโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ครัวบ้านริมน้ำ ลมโชยชายคลองมองระบิน ต้องครัวบ้านริมน้ำ
คุณกำลังฟัง